อยู่ครับ อยู่ แต้มแรก WJ ไซส์มินิ <laughs> หนึ่งแต้ม อยู่ครับ อยู่ไหม อยู่ไหม อยู่ อยู่ไหม อยู่ อย่างนี้ก็ต้องอยู่สิ มาอีกแล้วครับหนึ่งแต้ม น้า น้า ปลาครับน้า ปลาครับ ปลาช่อนครับน้า ตัวที่สองครับน้า ตัวที่สองครับน้า ที่เดียวเลยครับน้า โอ้ มุด มุด โอ้ใหญ่ ใหญ่ ใหญ่แต่มุด โอ้ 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 ข้างทางของแท้ อู้ ไซโล ตัวเดียว
โอ้ เจ้ามามามา
ตัวเดียว
ตัวไงเลยเอ๊ะบ่ดึงปัดตัว โอ้ก็ที่ดึงหนักอ่อนโยนเนาะ
นี่
โอ้โหโล โลขึ้นโล
ลองตีบ้าง
โลขึ้นเลยเลย
อ้าวนั่นแหละคิม
กินแล้วก็กินน้ำนั่นเจ้
เมียนครับกินนิดเดียวนี่
โอ้มัน
เขามุมปากพอดี
เอาจับดีๆนะเอาใส่ถุงเอาถุงมานะ
เอา ครีมนะ เอคิปเปอร์
คือว่าถุงมาใส่แต่จับเลยเขาจะมันจวดลงไป
เนี่ยกัดดีอยู่นี่
ให้นั่นไม่ใช่ปลาคอหน่อยกัดเลย
โอ้ขึ้นเลย
แม่น ใหญ่ครับใหญ่ สัว เป็นไงครับอยู่หรือเปล่าตัวนี้ หลุดอีกแล้วโอ้ย หลุดอีกแล้วครับผม มีถุงมีแต่ถุง
นี่ไอ้จะมาเปิดร้านนางชิวอยู่นี่
อ๋อ
วันที่5นี่แหละพวกตัวพานกับจังเคยมานี่พวกตัวไอ้ล่าไอ้เฮ็ดคอนเทนต์บ่เฮ็ดคลิปน้ำมันบ่
ครับ
อันนี้ได้มาใส่ตัวไง
อยู่ฟังทาง
เมื่อคืนไอ้เจอใส่นี่แหละอยู่ข้างโลตัสอ่ะอยู่ใต้ห่มไม้น่ะอยู่ป่าบัวน่ะ
คุณครับ
ข้างโลตัสเลยไอ้เปลี่ยนซองไฟหาอันเด่นไหม
อ๋อ อ๋อ
เพราะว่าไอ้มีร้านหนึ่งอยู่ข้างโลตัส เอาสองตัวดิก็ได้เอาสองตัวก็ได้เอาเหมือนได้ก็ได้จักบาท
แล้วจากบ้านเหรอ
ตัวใหญ่จังวะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ได้อยู่ฟังพูน
โอ้ใส่นี่เลยล่ะเจออะ
กากครับ
นี่เอาใส่ถุงใส่ใต้เบาะไปก่อนขนาดเพราะท่านได้ตาย ตัวจักบาทไล่มาเลยเอาจักบาท
เอาจากบ้านกูป่ะ
เออไอ้เพชรจิมมันเลี้ยงพอดี
ก็ตัวใหญ่ก็ได้ จัก120
เออได้
ตัวน้อยไว้ให้ปิ้ง อยู่ตำบักหุ่งเนี่ยมันมีบักหอยนาเด้โลนึง
โอ้
เปิดเบาะไอ้ก็ได้
ตัวน้อยจะเอาไปปิ้ง ร้อยหนึ่งร้อย
จักบ่อยปะ
เปิดเบาะไปได้
โลป่ะ
ก็หนาหอด
วัดร้อยหนึ่งแล้ว มันมีแต่สั่ง
ไอ้นี่ ไปสั่งขีบมึงเดี๋ยว
คิปเปอร์
เออ
โอ้ลืมไปวันคิปเปอร์มันสั่งได้
โอ้
ขาดคือ
<laughs>
ถุง
ถุงก็ขาด
ถุงนี้มีวะถุงยังนี่
โดดแล้ว
พ่อน้อยกระโดด โอ้ ไม่ล่ะ
จะต้องกับ
ไม่
ไอ้มาโลดอีกเงินคิดเงินมาโลด ก็ได้ก็สิให้ล่ะเดี๋ยวสิแต่ว่าสิโอนเด้ไอ้บ่ได้ถือเงินสดมา
ได้ครับ โอ้อันนี้บ่เป็นตาขาดหรอกนะ เอาเบิดเลยบ่ครับ
เออจักบาทอะไรมาหน่อย
มันจะตัวหน่อยเลย
เออเอาเลย ก็ขึ้นจักบาทไหนอะไรมาเลยไอ้โอน ค่าอย่างครับ
ผมพีกันเลยเหรอ
ผมพี่กันเลย หน่อย
เอาใส่บ้างเราค่อยเอามา
ครับผมไอ้ โอเคไอ้เบอร์โทรครับ
เบอร์มึงยังคู่บ่า
097
ครับ
074
ครับ
3217ธันวา
เท่าไหรครับทั้งหมดคิดมาเลย
เท่าไหร่ครับว่า
ไอโอนให้200เด้อ
ครับผม
ถ้า จะได้มีกำลังใจหาต่อไป
<laughs> ขอบคุณครับ
<laughs> ครับไปแล้วครับ
ครับผม
ครับ
จะได้ถือแบ่งกันถือกันนะมันก็ไปเจ็บพ่อกระเทือน
ขอบคุณครับ อ๋อครับผม
พอดีแบบไปซาบเลี้ยง กำลังหาซื้อเบ็ดมามือบ้านมือกำลังสิไปหาตีกับลูกพี่
<laughs> อ๋อ
ไอ้แต่ว่าไอ้เพื่อนอีกคนนึงเขาชำนาญแล้วล่ะพอดีเพิ่งไปหาซื้อเบ็ดมาให้แล้วสิไปหาตีเหรียญ
พอดีแล้วน้ำท่วมครับปีปะคอ
ซื้อเบ็ดมา4-5 คันพุ่นบ่ฮู้ละซื้อบ้าพลังใครวะ
นั่นแหละค่อยเข้าเส้นครับ
ครับ
<laughs> เล็กๆกับอันเดียวแหละ
แต่ว่าได้เก่งดอกตียังฟูยังบ่ทั่วไปอยู่ครับ
ครับ
ที่ไอ้จังในรถไอ้คือเปิดบ่บ่ได้วะ
เดียวดีพวกเพิ่งสายไฟทั้งหัวนั่นแหละไม่ได้กลับบ้านเลยเด้
บ่อ่อยเอาเด้อ
ยามคืนปลาคือสิพื้นแต่ว่ามึงนี้ไหม
โอ้ยบ่เหลียแล้ว ไว้มาซ่องเอา ฮะ โอ้ โอ้ได้แล้ว ปลาเลี้ยงเด้อปลาเลี้ยง หลุด ปั๊บ ว้า
นี่ นี่นี่ปลาเนี่ยของจริง สวัสดิ์หอดกับโลก
<laughs>